ใครกำลังมองหา SUV crossover นะครับ สวยครบสมบูรณ์ สีดำหล่อๆ แบบนี้ไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์90,000กว่า ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ คันนี้ Honda HRV 1.8 EL นะ ตัวท็อปของ 1.8 แล้วนะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ มีโคมไฟ daylight นะครับ นี่แม็กลายหล่อๆนะครับ เดิมๆโรงงานแบบนี้ คันนี้สวยคมครบสมบูรณ์ 559,000 ฟรีดาวน์นะครับ จะผ่อนอยู่ที่ 9,500 ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เบาะแน่นๆนะคันนี้เป็นรถสวยเข้าใหม่ ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ มีจอ touch screen นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยนะครับ มีกล้องถอยปรับองศาได้นะครับ ปรับองศาได้นะ แล้วก็มีแอร์ดิจิตอลนะครับ เป็นแบบออโต้ได้ push start เบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะ แล้วที่สำคัญนี่ มีนี่ด้วยนะครับ นี่ มีซันรูฟนะสำหรับตัว EL นะ เปิดซันรูฟได้แบบนี้นี่ เปิดซันรูฟได้ด้วยนะครับ ใครกำลังมองหานะครับ SUV crossover นะครับ อันดับหนึ่งในยุคสมัยนั้นนะ ปี 18 นะ ยอดขายอันดับหนึ่งเบาะหลังพับได้นะครับ แบบราบๆเรียบๆนะครับ แนะนำคันนี้เลยฟรีดาวน์ผ่อนแค่9,500ได้ปี 18 ไมล์หลักหมื่น สนใจ add ไลน์ ID PEK 152นะครับ คลิปนี้รีวิวให้ละเอียด เหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี วันนี้นะครับผมอยู่ที่โกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์นะครับโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะครับมีรถเข้าใหม่เนี่ยประมาณสัก 6-70 คันนะครับนี่ตรงนี้นะเป็นรถเข้าใหม่หมดเลยนะใครเรามองหาอยู่นะครับ สามารถติดต่อผมได้ 065-951-3374 รถเข้าใหม่ทยอยมาเรื่อยแต่คันนี้นะครับทีเด็ดมากๆนะใครกำลังมองหา SUV crossover นะครับ ใช้งานนะครับสบายๆนะครับ เข้าเมืองนะครับ ออกเมืองหรือขับในกรุงเทพสบายๆ ผมแนะนำคันนี้เลย Honda HRV นะครับ 1.8 EL นะ ตัวท็อปของ 1.8 แล้วนะป้ายแดงออกมาล้านกว่าบาทนะครับ รถปี 18 รถ 5 ปี ตอนนี้นะ ราคาเพียงแค่ 559,000 บาท ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์เลยนะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,500 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 นะครับ 4 ปีนะครับ ถ้าผ่อนยาวๆ 7 ปีเนี่ย ดอกเบี้ยจะอยู่ 4.79 นะครับสำหรับพี่ๆที่มีเครดิตดีนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ โปรขับฟรี 90 วันยังมีให้สนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับ ID PEK 152 หรือโทร 065-951-3374 นะครับ สมรรถนะดีนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยดีนะ ยกรถมันจะยกสูงนิดๆนะครับ ยกสูงนิดๆนะครับ แล้วก็ได้ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับ Air Digital Auto จอ touch screen นะครับ กล้องมองหลังมีให้ครบได้เบาะไฟฟ้า แล้วก็สีดำหล่อๆแบบนี้ EL แบบนี้นะครับ 500,000 กลางๆ นานๆมาทีนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่90,000 กว่าๆนะครับ เลขไมล์ไม่ข้ามแสนนะ ไมล์แค่90,000 กว่า ใครกำลังมองหารถมือสองนะครับไว้ใช้งานสักคันคันเนี้ย500,000 กลางๆนะครับ ตอนนี้500,000 กลางๆ เราไปซื้อเราได้แค่พวกอีโคคาร์นะครับ ขับแบบนี้นะต้องบอกเลยว่าดูหล่อกว่านะครับ ดูสมฐานะกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ดีกว่าไปซื้ออีโคคาร์ป้ายแดงที่ราคาประมาณ 500,000 กว่าๆนะ อันนี้ก็ 500,000 กลางๆเหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวผมไปเริ่มต้นด้านหน้านะครับกระจังหน้าแบบนี้เป็นตัว minor change นะครับของตัว HRV อ่ะก็เป็น SUV crossover นะครับอันดับหนึ่งในยุคสมัยนั้นเลยนะครับโคมไฟนะครับเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์มีไฟเลี้ยวในตัวนะตรงนี้ก็จะมีไฟ daylight ให้นะเป็นตัวL ตัดขึ้นแบบนี้นะครับด้านล่างนะครับด้านล่างกันชนหน้านะครับก็จะเป็น ตัวด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลายรังผึ้งนะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะตัวนี้เป็นตัวท็อปของ 1.8 นะครับมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะกันชนหน้าสีดำนะสีเดียวกับตัวรถสันเหลี่ยมคมนะครับของฝากระโปรงนะครับแนบชิดสนิทนะครับไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์เพชรยนต์นะครับคันรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับให้พี่เลือกชมเลือกใช้กันทุกวันนะครับคลังรถเรามีประมาณสัก400 คันนะเดือนหนึ่งขายประมาณสัก160 170 คัน ใครสนใจก็ทักไลน์หาผมนะครับ ID PEK152 หรือโทร 0659513374 ครับ นี่ครับลองมาดูด้านข้างดูมันจะเป็น SUV นะครับที่มันทรงแบบคล้ายๆเป็นคูเป้นะครับตัวมือเปิดทางด้านหลังก็ซ่อนอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูลายแม็กกันนะครับถ้าตัว EL นะจะได้แม็กลายนี้นี่แม็กลายนี้นะครับหล่อๆเลยนะแม็กถ้าล้อนะถ้า ตัวยางถ้ามันเกินปี 20 นะเดี๋ยวผมแจ้งเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งเปลี่ยนให้ ใครกำลังมองหาอยู่ก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับสามเหลี่ยมคมนะครับด้านข้างสวยๆนะครับตรงกระจกนะได้เป็นกระจกพับข้างนะครับไฟฟ้าแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวในตัวด้วย นี่ทรงคูเป้นะทรงคูเป้คืออะไรนี่ครับมันจะตัดลงแบบนี้นะครับมันจะตัดลงให้ดูสปอร์ตแล้วก็ที่เปิดประตูจะอยู่ทางด้านบนแล้วนะครับ จะอยู่ทางด้านบนไม่ได้อยู่ข้างล่างนะครับโป่งซุ้มล้อหลังก็แนบชิดสนิทอันนี้เป็นเพิ่งเข้านะครับแต่ผมมองว่าสวยนะสวยสมบูรณ์นะครับขับไปไหนมาไหนไม่อายใครแน่นอนนะครับได้ SUV crossover นะแบรนด์ Honda ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะแล้วก็มีกล้องถอยเดิมๆแท้โรงงานให้ นะครับมีกล้องถอยติดมาให้แล้วสำหรับตัว EL นะครับด้านท้ายก็สามารถพับเบาะได้นะครับอันนี้เขาถอดพรมนะครับอันนี้คือพรมกระดุมนะครับที่ทางเจ้าของเดิมนะครับเขาติดไว้ แบบนี้นะเบาะหลังก็พับได้นะครับใครกำลังมองหาอยู่นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับรถเพิ่งเข้าหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะครับโช้คต่างๆนะใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอน นะครับ มาดู body ฝั่งนี้กันบ้างโป่งซุ้มล้อหลังฝั่งนี้นะก็แนบชิดสนิทกันนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถพกกุญแจไว้ในตัวนะแล้วเราแตะตรงนี้ได้เลยนะเป็นแบบ Smart Entry นะครับก็คือเปิดแบบไม่ต้องกดรีโมทได้นะแต่ต้องพกกุญแจไว้ใกล้ๆตัว สวยสมบูรณ์นะคันนี้ใครกำลังมองหาอยู่นะทักไลน์มาได้ ID PEK152 นะครับหรือโทร 0659513374 นะครับภายในนะจะเป็นสีดำนะครับลำโพงใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีที่วางแก้วน้ำนะครับกระจกคู่หน้าเป็นออโต้นะครับกระจกพับข้างและปรับไฟฟ้าปรับง่ายๆตรงนี้เลย นะแล้วก็นี่ครับเบาะนะใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้นะครับนี่ เบาะสวยนะเบาะสวยนั่งสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ได้คนขับตรงนี้เป็นแบบไฟฟ้าปรับได้8ระดับด้วย พวงมาลัยนะครับไม่มีเขาเรียกว่า รอยแตกรอยฉีกขาดนะครับก็คืออันนี้หุ้มหนังมาแล้วนะครับไม่ได้จอดตากแดดบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับมี option ฟังก์ชันต่างๆครบๆเลยมาเดี๋ยวผมเข้าไปสตาร์ทให้ดู นะ ชึ่งเดียวติดนะครับชึ่งเดียวติด ก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับตรงนี้นะ จะเป็นการปรับหน้าจอ display นะครับตรงนี้นะครับก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับวิทยุ หรืออะไรต่างๆนะครับคันนี้มี cruise control นะครับ cruise control นะ cruise control ตรงนี้นะครับแล้วก็มี paddle shift ให้ด้วยตัว EL นะตัวท็อปมีทั้ง cruise control มีทั้ง paddle shift นะครับฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ นี่แล้วก็รับสายวางสายตรงนี้นะครับมีแอร์แบ็กให้นะครับรอบคันเลยนะคู่หน้าแล้วก็มีด้านข้างด้วยนะครับมีแอร์แบ็กข้างให้ด้วยนะด้านบนนะก็นี่ นะครับสวยสมบูรณ์นะต้องบอกงี้นี่มีซันรูฟนะครับตัว EL นะจะมีซันรูฟแบบนี้นะครับนี่ ผมเปิดซันรูฟให้ดู นี่ปิดได้เปิดได้นะครับตัวซันรูฟนี่เปิดซันรูฟให้ดูเลย นะครับตัว EL นะเป็นตัวท็อปนะครับมีซันรูฟแบบนี้ให้นะครับแล้วก็ปิดนะครับใช้เป็นระบบไฟฟ้านะครับปิดแบบนี้นะครับ นี่ นะครับมีซันรูฟให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะใครกำลังมองหาอยู่นะทักไลน์หาผมนะ 0659513374 นี่ครับเวลาถอยนะมีจอนะครับมีจอนะครับมีกล้อง แล้วก็มีภาษาไทยให้ด้วยนะสามารถปรับดูได้แบบนี้นะครับปรับมุมปรับองศาดูได้แบบนี้เลย นะครับสนใจทักไลน์ได้นะ 0659513374 ได้ push start นะครับแล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลนะปรับ auto ได้นะเกียร์เป็นตรงนี้นะปรับข้างๆตรงนี้ก็เป็นวัสดุที่ดีนะครับเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นะหนังกำมะหยี่เบรกมือได้เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับไม่ใช่เหมือนของ Toyota นะดึงขึ้นนะอันนี้ก็คือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับกุญแจแบบเซ็นเซอร์นะ Smart Entry ที่วางแก้วน้ำมีให้2ใบนะที่ใส่ของกระจุกกระจิกมีให้นะเบาะข้างก็แน่นๆนั่งสบายๆนะครับใครกำลังมองหาอยู่นะครับนี่ อ่ะก็ ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับฟังพวก เพลงใน Spotify นะครับ YouTube Music ได้เลยนะครับมีจออะไรให้ครบๆแล้วนะใครกำลังมองหานะครับรถ crossover ไว้ใช้งานสักคันนะคันนี้ผมว่าเหมาะเลยนะครับด้านหลังพับเบาะได้นะครับแบบอเนกประสงค์นะอันนี้เราพับให้ดูนะครับนี่พับ เอกลักษณ์หนึ่งของ Honda นะครับมันจะพับราบเลยนะครับพับแบบ40 60ต่อมานี่มันจะพับราบพื้นเลยนะครับจะดีกว่าแบบยี่ห้ออื่นที่มันจะมีแบบเหมือนเป็นขั้นขึ้นมานะแต่ Honda พับได้ราบๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ปรับสามารถปรับนี่พับมันง่ายครับกดแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ การพับเบาะท้ายง่ายมากนะใครกำลังสนใจอยู่นะทักไลน์หาผม 0659513374 นะครับมาเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างหลัก โครงสร้างเดิมของตัวรถดีกว่า มาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เปิดด้านหน้าด้วยนะแล้วก็ดูด้านข้างกันนะเรามาดูหัวน็อตข้างกันนะครับแบบนี่เดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเลยนะซีลซิลิโคนล่ะด้านข้างสปอตเป็นอาร์ค นะครับนี่เรียงครบๆนะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้รอยหนีบชุบบอสียังอยู่ครบไม่มีทำสีใหม่นะด้านข้างนะครับใครเรามองหานะ SUV crossover นะ500,000กลางๆนะคุ้มโคตรนะครับป้ายแดงนี่ล้านกว่าบาทนะครับล้านต้นๆนะครับนี่สปอตเมนอาร์คคมๆชัดๆแบบนี้ไม่มีโดนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้มาอย่างแน่นอนนะครับเพชรยนต์คันรถมือ2คัดคุณภาพเกรด A มาให้แล้วนะครับอย่างคันนี้นะ ป้ายแดงประมาณล้านต้นๆ559,000เองนะที่เพชรยนต์ขายฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,500 ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79 นะครับใครแล้วมองหา SUV crossover แนะนำคันนี้เลยนะครับครบจบนะไปกันทั้งครอบครัวนะครับขับในเมืองนะขับออกนอกเมืองนะสบายๆนะครับ นี่ภายในสะอาดนะครับสีดำนะครับดำทั้งข้างนอกดำทั้งข้างใน นี่สปอตเมนอาร์นะรอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆอยู่ครบๆเลย นะครับคันนี้รถสวยซื้อได้นะครับโครงสร้างเดิม มาดูฝั่งนี้กันบ้างนี่พับเบาะแล้วมันล่ามเนาะแล้วมันก็เก็บของได้เยอะมากนะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะใครเบื่อซีดานนะครับที่มัน fix นะครับ fix เบาะ นะนี่รอยหนีบชุบเบาะสีนะครับ แล้วก็พวกสปอตเมนอาร์คนะครับอยู่ครบๆเลยนะใครเบื่อรถซีดานนะครับที่มัน fix เบาะแล้วนะครับพับอะไรไม่ได้เลยนะครับแนะนำนะครับลองเปลี่ยนมาใช้ SUV นะครับเป็น crossover แบบนี้นะประหยัดน้ำมันเหมือนกันเครื่อง 1,800 นะครับวิ่งได้อยู่นะ10 กว่าโลลิตรนะใครกำลังมองหานะครับ add ไลน์ ID PEK152 หรือโทร 065-951-3374 เห็นไหมครับมันจะดูสูงกว่านะครับพวกรถพวกแจ๊สนะครับอันนั้นแจ๊สยาริสนะครับมันจะดูสูงกว่านะครับแล้วก็ทัศนวิสัยดีกว่านะครับขับไปไหนมาไหนนะดูดีดูเท่กว่าอย่างแน่นอนมาเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆรับชมกัน นะครับสำหรับตัวห้องเครื่อง <coughs> เครื่องยนต์เป็น 1,800 ซีซีนะครับสาวก Honda นะครับรู้กันอยู่แล้วนะเป็น SUV crossover อันดับหนึ่งเลยนะในยุคสมัยนั้นนะครับขายดีอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับตอนนั้นรู้สึกจะสู้กันกับ CHR นะครับของ Toyota นะครับของ Honda ชนะนะครับได้ยอดขายเยอะกว่านะหัวน็อตด้านหน้านะครับเดิมๆนะครับคมๆนี่ไฟหน้าแท้เดิมนะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้คันหม้อน้ำนะครับอยู่ตรงๆครบๆนะครับไฟหน้าแท้เดิมแบบนี้นะสปอตเมนอาร์คต่างๆอยู่ครบๆนะครับเครื่องยนต์นะ 1,800 ซีซีนะของ Honda mark สีต่างๆของตัว ABS นะครับก็อยู่ครบๆใครกำลังมองหานะครับ SUV crossover สักคันนะแนะนำคันนี้นะครับสรุปให้นะครับ Honda HRV นะครับ 1.8 EL ตัวท็อปนะครับมีซันรูฟนะครับมีซันรูฟเลขไมล์แค่ 90,000 กว่าๆนะคันนี้ราคาตั้งขายนะครับ 559,000 นะครับฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,500 นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 สนใจนะครับ add ไลน์ ID PEK152 หรือโทร 065-951-3374 นะครับวันนี้นะครับขอตัวก่อนนะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ